ทำนายดวงชาวเลข 9 คือคนเกิดวันที่ 9 18 และ 27 ประจำปี 2022 สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัด และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาปี 2022 นะคะว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยถึงคิวชาวเลข 9 แล้วค่ะ ชาวเลข 9 ก็คือคนเกิดวันที่ 9 18 และ 27 เนี่ยนะคะ ปี 2022 ขอบอกเลยว่าเป็นปีที่ดีมากของคุณนะคะ เพราะว่าตามเลขศาสตร์รหัสลับไคโรแล้วเนี่ย 2022 บวกรวมกันได้ 6 ซึ่งเป็นเลขคู่มิตรกัน 369 เป็นเลขคู่มิตรกันเนี่ยนะคะ ดังนั้นถือเป็นปีที่ดีปีที่สุดยอดปีหนึ่งของคุณเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าคุณมีปัญหาว่าเอ๊ะแต่ฉันเกิดปีชงล่ะ ปีนี้เป็นปีขานเนี่ยนะคะ แล้วฉันเกิดปีขานมะเสงวอกกุลมันเป็นปีชงมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ จริงๆมันยังดีอยู่ เพราะว่าตามดวงดาวเนี่ยนะคะ มันส่งผลดีกับเรา แต่ไอ้คำว่าชงมันอาจจะชงน้อยหน่อยก็ได้นะคะอย่าซีเรียสกับมัน ยังไงก็ตามมันมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงบอกเอาไว้อยู่ค่ะ อาจารย์มีรายละเอียดทุกอย่างให้เลยนะคะ แต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ดวงชะตาชาวเลข 9 คนเกิดวันที่ 9 18 และ 27 ประจำปี 2022 นะคะ ชาวเลข 9 เนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยว่าปี 2022 นี้ คุณจะมีเกียรติยศชื่อเสียง คุณจะมีสิ่งดีๆต่างๆหลั่งไหลเข้ามา โดยเฉพาะมีคนยอมรับนับถือคุณอย่างมากทีเดียว นี่ถ้าไปแข่งขันอะไรนะคะ อย่างเช่นไปประกวด ร้องเพลง ประกวดความงามนะคะ ประกวดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย คุณมีโอกาสได้เป็น The Winner ได้มงลงได้สิ่งดีๆต่างๆ แล้วก็มีชื่อเสียงเกียรติยศ ขจรขจายไปได้ไกลเลยทีเดียวค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณยังเป็นบุคคลธรรมดา ยังเป็นคนที่ หาเช้ากินค่ำหรือทำงานประจำอะไรอยู่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันค่ะ การงานของคุณนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ การงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้าขึ้น เจ้านายเห็นคุณค่าความสามารถ เจ้านายอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากสนับสนุนคุณเนี่ยให้ก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะคะ รวมถึงผลักดันให้คุณได้อะไรดีๆ ถ้าเจ้านายเปลี่ยนงาน เขาอาจจะชวนคุณไปด้วย และก็ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนตามผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละ จะมีสิ่งดีๆ อยู่ดีๆ คุณอาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆ เกิดขึ้นกับการงานของคุณนะคะ เป็นเครดิตที่ดี เป็นการงานที่ดี เป็นการ up level ขึ้นไป ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาคิดนาน ไม่จำเป็นต้องคิดนานค่ะ กล้าได้กล้าตัดสินใจไปเลย แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆนะคะ ในช่วงกลางปีเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่าชีวิตการงานของคุณมีแต่เพิ่มขึ้น มีแต่มากขึ้น และมีสิ่งดีๆเนี่ยนะคะ ค่อยๆก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่าเดิมแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหยุดยั้งค่ะ โดยดวงชะตาแล้วเนี่ยชาวเลข9เป็นพวกประเภทมีหัวเสนาธิการอยู่แล้ว เก่งเรื่องของการวางแผนอยู่แล้วนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นปีอีกปีหนึ่งที่คุณจะได้วางแผนการแผนงานใหญ่ๆนะคะ มีสิ่งดีๆต่างๆ ให้คุณได้ทำได้วางแผนแล้วก็เกิดประโยชน์ที่ดีๆ โดดเด่นเห็นชัดด้วยค่ะ ส่วนคนค้าขายคนที่ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วคุณต้องคว้าเอาไว้ เพราะมันเป็นการท้าทายความสามารถมากเลยทีเดียวค่ะ แต่คุณทำได้แน่นอนอยู่แล้ว และที่สำคัญปีนี้บริวารดีด้วย มีผู้ช่วยเหลือที่ดี มีคนช่วยงานที่ดี ต่อให้คนที่ทำงานอิสระส่วนตัวอยู่เนี่ยนะคะ อาจจะต้องขยับขยาย หาจ้างลูกน้องมาเพิ่มแล้วล่ะนะคะ ปีนี้ลูกน้องดี ผู้หลักผู้ใหญ่ดีค่ะ ที่จะไม่ดีก็คือใจตัวเองนั่นแหละ กลัวกลัวกล้ากล้าไม่รู้จะเอายังไงดี คิดเยอะนะคะ เครียดนอนก่ายหน้าผากทุกคืนเลยว่าจะตัดสินใจยังไง จะ yes หรือจะ no ตอบได้เลยว่า yes ค่ะนะคะ การงานดีอยู่แล้วรีบทำเข้าไปนะคะ รีบทำรีบจบ รีบทำรีบจบคุณก็จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยบ่อยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวเลข 9 เป็นการเงินที่เกือบเต็มเลยทีเดียวค่ะ ปีนี้เงินยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ เป็นเงินที่มาจากแดนไกลด้วย และเป็นเงินที่เก่าเก็บ คือเป็นเงินที่ทำอะไรทิ้งเอาไว้นานแล้ว แล้วอยู่ๆมันกอบเก็บผลประโยชน์ขึ้นมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แต่บอกนิดนึงว่าถ้าคุณหวัง 10 มันจะได้แค่ 9 เท่านั้นนะคะ อาจารย์บอกทริคให้ว่าถ้าคุณอยากได้ 10 คุณต้องหวัง 12 15 ไปเลย แล้วคุณจะได้เต็มๆนะคะ อันนี้เป็นทริคสำหรับคุณละเพราะว่ามันมีดวงการเงินที่หายหกตกหล่นไปบ้างระหว่างทาง เช่นใจดีให้คนนั้น จ่ายเบี้ยบ้ายรายทางอะไรเหล่านี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้หวังโอเวอร์เข้าไว้จะดีกว่าค่ะนะคะส่วนใครที่ control เงินไม่ได้เลยว่าไม่รู้เดือนนี้จะได้เงินเท่าไหร่เดือนหน้าจะได้เงินเท่าไหร่กลับดีในปีนี้นะคะเพราะว่าคุณจะมีเงินเข้ามาจากทุกทิศทุกทางแบบ control ไม่ได้ ไม่ใช่เงินที่ ได้เป๊ะๆเท่ากันทุกเดือนแต่เงินที่ control ไม่ได้มีทั้ง ค่าคอมมิชชั่นมีเงินอื่นๆที่จะเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะปีนี้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะและเวลาที่คุณ จะเรียกร้องเงินจากคนอื่นเช่นมีใครมาจ้างงานคุณนะคะแล้วคุณอยากจะ นำเสนอ ค่าใช้จ่ายนำเสนอตัวเลขที่คุณเหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยนะคะแนะนำว่าให้นำเสนอโอเวอร์ขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วคุณก็จะได้เต็มๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะต่อรองแหละการเงินของคุณนะคะอย่างเช่น 12,000 ก็จะต่อเหลือ 10,000 ซึ่งจริงๆเราอยากได้ 10,000 อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้การเงินไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะแต่มีดวงใช้จ่ายก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะเช่นเป็นการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเป็นการใช้จ่ายเพื่อจะซื้อข้าวของมีราคามีค่าเช่นซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาข้อมือราคาแพง ซื้ออะไรบางอย่างที่มันดูเสริมบุคลิกเสริมราศีของเราเองอะค่ะซึ่งคุณจะไม่ได้ซื้อแบบ ไม่ได้ช็อปกระจายเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดนะคุณซื้อทีหนึ่งซื้อของชิ้นใหญ่ไปเลยอะค่ะซึ่งอันนั้นแหละเหมาะสำหรับคุณมากเลยในปีนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะความรักของคุณในปีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นความรักที่ดีมากทีเดียวนะคะโดยเฉพาะคนที่แต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วเนี่ยมันจะได้กลับมาเห็นอกเห็นใจเห็นความดีของกันและกันได้ควงคู่กันชื่นมื่นออกงานนะคะให้เกียรติแต่ละฝ่ายให้เกียรติกันและกันนะคะใครที่รู้สึกว่าเบื่อหน่ายเหมือนเดิมก็แต่งงานอยู่กินกันมานานน่ะไม่รู้จะหวานกันไปไหนไม่ใช่คู่ของคุณละค่ะเพราะคู่ของคุณเนี่ยมันมีแต่ดีขึ้นหวานขึ้นลึกซึ้งขึ้นนั่นเองนะคะปีนี้จะมีข่าวดีเรื่องมีลูกหลานบริวารเพิ่มขึ้นในครอบครัวปีนี้ถ้าคุณมีอายุตั้งแต่50ปีเป็นต้นไปอาจจะได้ไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่สู่ขอมั่นหมายให้กับใครบางคนด้วยนะคะเอาละถึงวัยแล้วค่ะที่จะต้องไปเป็นเจ้าภาพงานแต่งไปเป็นเฒ่าแก่สู่ขอ ความรักให้กับคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดเต็มได้เลยค่ะต้องหาชุดออกงานแล้วล่ะนะคะ ส่วนคนที่ เพิ่งจะมีความรักไม่นานหรือว่าคบหากันมาสักพักหนึ่งแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงตกลงเขากับเราจะเป็นตัวจริงกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะขอบอกว่ามันจะชัดเจนในปีนี้แหละ ตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้เช่นสักเดือนมีนาคมอะค่ะอาจจะได้คุยกันในเรื่องความมั่นคงในชีวิตในเรื่องความมั่นคงของการครองคู่ว่าจะเอายังไงดีเอ๊ะจะซื้อบ้านด้วยกันไหมจะยังไงจะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงดีปีนี้จะแต่งงานกันดีไหมหรือว่าวางแผนเอาไว้ว่าจะแต่งกันเมื่อไหร่ดีแต่ถ้าคุณอยากแต่งงานในปีนี้นะคะแต่งได้เลยแต่งได้ดีด้วยค่ะนะคะยิ่งถ้าคุณมีคนที่จะแต่งด้วยเป็นชาวเลข3หรือเป็นชาวเลข6นะคะยิ่งถูกโฉลกกับคุณมากทีเดียวค่ะการแต่งงานในปีนี้ของคุณเนี่ยเป็นการ up level ตัวเองเป็นการเพิ่มสถานภาพความมั่นคงให้กับดวงชะตาแล้วมันจะดีขึ้นไปอีกเป็น2เท่าเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะปีนี้มีโอกาสจะเจอคนดีๆมารักมาชอบแต่เป็นคนดีๆที่อาจจะไม่ตรงสเปคเท่าไหร่เขาจะเป็นคนที่ถ้าคุณเปิดใจคบหากันด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเหมาะสมแล้วก็ดูดีทีเดียวนะคะแต่ถ้าคุณเปิดใจด้วยว่าหน้าตาจะต้องสวยงามหรือจะต้องรวยหรือจะต้องเป็นคนที่ โดดเด่นในวงสังคมอะไรเหล่านี้นะคะอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ารับรองว่าเหมาะสมแล้วดีกับคุณแน่นอนขอเพียงแต่คุณเปิดใจนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพของตัวคุณเองเนี่ยนะคะให้ระวังเรื่องความเครียดให้ระวังเรื่องของการนอนหลับไม่ปกติคุณมีภาวะเรื่องของการนอนหลับยากหรือนอนหลับยังไงก็ไม่เต็มอิ่มอะไรเหล่านี้นะคะอยู่ในดวงชะตาด้วยและก็ สุขภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือคนแก่ในครอบครัวค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายที่เป็นคนแก่คนชราในครอบครัวเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยหนักหรือจากไปได้ในปีนี้ก็ต้องทำใจยอมรับนะคะว่าอาจจะต้องถึงเวลาแล้วนั่นเองค่ะ เรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวเลข9เป็นโชคลาภที่ดีเช่นได้โชคลาภเพราะได้เกียรติยศชื่อเสียงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ถือเป็นโชคลาภเช่นเดียวกันนะคะและก็มีคนอาจจะให้รางวัลคุณอาจจะได้ขึ้นแท่นรับรางวัลถือเป็นโชคลาภเช่นเดียวกันนะคะและขอบอกว่าโชคลาภแบบฟลุกๆก็มีด้วยค่ะเดือนมีนาคมมิถุนายนกันยายนธันวาคมนะคะเป็น4เดือนที่คุณจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง เสี่ยงด้วยต้องซื้อด้วยนะคะเพราะบางทีชาวเลข9ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่ติดเอาไว้บ้างเนี่ยมันมีโอกาสเห็นโชคลาภได้ชัดเจนค่ะ ข้อควรระวังในปีนี้นะคะก็ระวังว่าอย่าทุ่มทุนสร้างกับอะไรแบบ ทำจำนวนใหญ่ๆโครมลงไปทีเดียวนะคะเช่นคุณอยากจะเปิดกิจการใหม่คุณเปิดได้เลยนะคะแต่ไม่ใช่มี10 ล้าน 5 ล้านก็ทุ่มลงไปทีเดียวค่อยๆทยอยจ่ายจะดีกว่าค่ะนะคะและก็ดูแลใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวบ้างนะคะไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบหรือว่าถ้าห่างเหินไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันไปเยี่ยมเยือนท่านบ้างจะดีที่สุดเลยค่ะ คำแนะนำสำหรับปีนี้นะคะแนะนำให้ทำบุญใหญ่เช่นสร้างพระประธานหรือว่าเป็นเจ้าภาพในการสร้างโบสถ์วิหารเป็นเจ้าภาพผ้าป่าเจ้าภาพกฐินนะคะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ชวนลูกหลานบริวารเพื่อนฝูงมิตรสหายเนี่ยมาร่วมกันทำมาร่วมปัจจัยกันนะคะจะดีมากทีเดียวค่ะมันก็จะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะถือว่าครบแล้วนะคะแต่ถ้าอยากได้หินเสริมดวงเนี่ยนะคะหินที่จะเสริมดวงได้ดีที่สุดสำหรับชาวเลข 9 ในปี 2022 นี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหินไหมทองไหม5สีไหมดำคือหินตระกูลไหมอะค่ะได้ทุกอย่างเลยถ้าเสริมสุขภาพด้วยก็จะเป็นไหมดำก็ดีนะคะหรือจะใช้ไหมหลายๆสี ร้อยรวมกันก็ได้นะคะเช่นไหมทองมีหัวเป็นไหมดำอะไรเหล่านี้ก็ได้ค่ะนะคะสนใจเรื่องหินก็ปรึกษาอาจารย์ได้นะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะ ถ้ายังไงก็พบกันที่ร้านสโตนบีลีเวอร์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ